สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะจะมาเล่าประสบการณ์การไปหาดนางรองครั้งแรก รู้สึกว่าว้าว
โอ๊ย
มันสวยขนาดนี้นี่เองคนถึงมากันเยอะมากๆเลย อันนี้บรรยากาศนะคะ คือพ่อกับลูกเล่นทะเลกันตั้งแต่บ่าย ยัน ห้าโมงครึ่งอะทุกคน เกือบหมดเวลาก่อนนะคะ ทุกคนแม้ว่าฝนจะตกแค่ไหนเขาก็ยังเล่นกันต่อนะพ่อลูกนะ
แม่หนูต้องประสาทนางเงือก
ปราสาทนางเงือกไหนอะ
นี่ นี่
<laughs> ดูหางนางเงือกดิทุกคน
พระอาทิตย์เริ่มคล้อยลงก็ถึงเวลาของแม่กับอามินแล้วค่ะทุกคนดูดิน้ำใสมากๆ ตอนที่ไปนะคะก็คือเดือนตุลาคมนะ แบบ น้ำใสดีมากจริงๆทุกคนแบบเลิศที่สุดมองเห็นข้างล่างมองเห็นปูที่อยู่ข้างล่างด้วย ทุกคน แบบ ทุกคนแฮปปี้มากสุดท้ายนะคะอามินบอกว่าอยากพายเรืออันเนี้ย คือตอนแรกอะที่เห็นเขาพายก็คิดว่ามันจะแพงนะทุกคนมันไม่แพงเลยชั่วโมงละสองร้อยเองนะคะ รู้สึกแบบเฮ้ยน่าจะเอามาพายตั้งนานแล้วอะเอออันนี้ก็พายเรือเข้าฝั่งก็งงมากนะคะ ก็เก็บบรรยากาศเนาะว่าแบบนานๆเราได้ไปนะคะ เป็นครั้งแรกเรารู้สึกประทับใจจริงๆอะทุกคนแล้วก็นักท่องเที่ยวก็ถือว่า ไม่ไม่น้อยนะทุกคนก็ก็เยอะอยู่นะก็ตอนที่เราเล่นก็คือเขาก็เริ่มกลับไปกันบ้างแล้วเพราะว่าฝนมันรินนะทุกคนแต่ว่าเราอะคือเรามาไกลไงคะเรามาจากเพชรบูรณ์อะก็ใช้เวลาเดินทางหลายร้อยกิโลใช้เวลาเดินทางแบบ ข้ามวันอะเพราะว่าถ้าถ้าบางคนน่ะก็อาจจะแบบวันเดียวก็ถึงนะแต่พวกเรานี่คือแบบว่าก็ขับไปพักไปนะคะอืมก็กว่าจะมาถึงนะทุกคน ก็แบบเอาให้เต็มที่ไปเลยนะคะ ทริปปิดเทอมทริปนี้นะรู้สึกแบบ โห ใช้ชีวิตได้เต็มที่ดีมากๆเลยนะคะทุกคนแบบเปิดประสบการณ์สุดๆอะ แล้วเรือนะ ก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะทุกคนแต่ว่าจะบอกว่ากว่าจะพายเสร็จเนี่ยปวดแขนน่าดูเลยทุกคนน้ำก็ใสใสไม่อยากกลับเลยทุกคน
มา
ไปเราอะ
ไป
ไป
ฮึบ
ไป
บึด
ไป
ฮึบ
ไป
ฮึบไปแล้วไปแล้วโอ้โหไปเร็วมากอะไปแล้ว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 
ออกทะเลไปเลย
ไปแล้ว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 
ของทะเลต้องไปฝั่งเดียวดิ
เลี้ยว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 
เฮ้ยออกยิง เดี๋ยวเราไปด้วยมัน
เลี้ยวมาฝั่งนี้ ตรงนั้นออกแล้วนะออกลึกแล้ว
โอ้ไกลแล้ว ถ่ายรูปให้ด้วยนะที่มันเป็นกดรูปได้อะ
ใครที่ชมมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่อดทนรับชมกันการพากย์เสียงครั้งแรกแบบว่าไม่ลบเลยนะ แบบเอายังไงอย่างนั้นเลยค่ะทุกคนเพราะว่าอยากลงคลิปจะแย่อยู่แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ เราทั้งหมดทั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คนก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ไปเที่ยวไหนคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ